Make me feel so.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HallCoolGamer กันอีกเช่นเคยนะครับอ่าก็วันนี้เรากลับกันมาในเกม Zone Four นะครับทุกคน ก็วันนี้ผมจะมาทำคลิปเปิดไข่ใหม่นะครับผมทุกคนไข่ฟองใหม่อ่ะก็มันมีการอัป patch มาเข้ามาวันนี้นะทุกคนวันที่หกเดือนหกนะครับอ่ะนี่ครับผมผมมีอยู่ หนึ่งแสน อี ดี นะครับ แล้วผมไม่รู้ว่าจะได้ไข่กี่ฟองนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปร้าน shop พร้อมๆกันเลย อ่า เข้ามาที่ shop แล้วทุกคน เรามาดูการแต่งตัวกัน การหลังการอัป patch ใหม่เข้ามานะครับ ก็จะเป็นชุดฮิปฮอปนะครับทุกคน เอ่อ นี่ครับ การแต่งตัวครับฮิปฮอปปุ๊บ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 ส่วนค่า status ที่เอาเข้ามาก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะทุกคนอ่าชุดฮิปฮอปนะครับที่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่ ส่วนเรื่อง skill เอ่ออาสายอาชีพยังไม่อัปเดตมานะครับผมทุกคน ก็ตอนนี้เอ่อตอนนี้จะมีแค่นินจาอย่างเดียวนะครับอ่าแต่นี่ครับเรามาที่ตัวหลักของเรากันเลย นี่ครับผมทุกคนไข่ฟองแดงหรือไข่ lucky egg อ่า egg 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 หรือเปล่าไม่รู้นะ หลังจากการที่มันเอาสีเขียวนะครับ อันแรกเข้ามาแล้ว แล้วก็สีฟ้าเข้ามาแล้ว และวันนี้ก็มาถึงสีแดงนะครับทุกคนอ่าสีแดงนี้เรามาดูกันว่า มีอะไรกันบ้างนะครับผมอ่ะเอ่อ radio hip hop hip hop head hip hop ring เอ่ออะไรสักอย่างอะไรนะห่วงยางโอ้ลูกอมโอ้แต่พวก status ต่างๆ นี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะคุณทุกคนต้องเข้าไปดูในหน้าเว็บ Zone Four นะครับผมก็มันจะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมสามารถกดเข้าไปดูกันได้นะครับอ่ะเอ่อว่าภาพ status ต่างๆ นี้มันดีหรือไม่นะครับทุกคนแล้วก็มีนี่ใบการแตกกับใบ skill up skill นะทุกคน แต่ส่วนใหญ่ผมคิดว่าน่าจะดีนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันว่าผมได้ไข่กี่ฟอง ผมมีอยู่หนึ่งแสนฟองนะครับ มันเป็นฟองละ สองพัน ก็น่าจะห้าสิบใบ หรือห้าสิบฟองอ่าใช่ครับห้าสิบฟอง ก็ประมาณนี้ครับ ก็ทำการไม่รอช้าแต่อย่างใดกดซื้อไปเลยครับห้าสิบฟองนอนๆตึงเรียบร้อยแจ่มๆครับทุกคนห้าสิบฟองอ่ะไปครับ เราเข้าไปที่เอ่อห้องเรานะครับห้าสิบฟองโอเคครับทุกคน เรามาทำการลุ้นกันดีกว่าว่าห้าสิบฟองนี้ ผมจะได้เกลือ หรือว่าได้เพชรนะครับทุกคนอ่าไม่พูดท่าทำเพลงเราทำการเปิดฟองแรกกันไปเลยไปครับ โอเคครับเกลือครับผมจะเปิดไปรัวๆนะครับ ห้าสิบฟอง ผมจะทำการหาไอ้นี่ด้วยไปในตัวนะครับ ไอเทมแรนะครับ คุ้มไหมเนี่ยห้าสิบฟองเนี่ย อย่าบอกนะได้แต่เดิมๆ อ้อหลอดฉีด อี เอ็กซ์ พี เอามาทำไมโอ้ โอเคครับดาไอ้บัตรลงดัน โอ้ อี เอ็กซ์ พี แล้วโอ้ เออ โอเคอันนี้พอได้อยู่นะ แล้วนั้นเดี๋ยวผมทำการเปิดรัวๆเลยนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมทำการเร่ง speed แล้วจะมาสรุปให้ทุกคนได้ฟังว่าได้อะไรกันบ้างนะครับไปครับ โอเคครับผมทุกคนก็ตอนนี้เราทำการเปิดไข่ครบ ห้าสิบฟองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่า ก็ผมได้อะไรบ้างผมจะทำการสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับผม อันดับแรกผมจะเปิดนี่ครับนี่ครับผมได้มา ห้าอันนะครับผมทุกคนไอ้สลับ costume นะครับทุกคนอ่าแล้วก็จะเป็นเอ่อตั้งร้าน premium shop นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะได้ premium shop โดยไม่ต้องอะไรแล้วรอลุ้นนี่ครับผมแนะนำเปิดไข่ทุกคนได้มาแน่ๆ สามอันแล้วเนี่ยผมได้มา เอ่ออันนี้ได้มาด้วยนะครับผมหลอดลงดันเหมือนเดิม แล้วก็จะมีนี่ครับได้ ส่องนะครับผมร้านค้าแล้วก็มีดูด อี เอ็กซ์ พี ได้มานะครับ สลิงดูดอ่าแล้วก็มีบัตรซับ ประมาณนี้แล้วก็มีนี่หกร้อยหกสิบใบทุกคนดูดิ Temple เนี่ย โอ้โหอย่างเยอะ สุดยอด ลงดันกันตาแฉะไปเลยทีเดียวแล้วก็มีนี่ไปอีกสิบแปดสิบใบนะครับทุกคนอ่า แล้วส่วน ใบ skill เมื่อกี้ผมได้มาเจ็ดใบนะครับผมผมเห็นอยู่แล้วเมื่อกี้เจ็ดใบนะครับ up skill อ่า แล้วร้านค้าเออแต่งตัวมีอะไรไหมเนี่ย ตืดตืดตืดไม่มีหรอไม่มีหมดแล้วเหรอ เมื่อกี้เหมือนผมเห็นแบบๆนะทุกคนเดี๋ยวนะ เหมือนผมได้อะไรสักอย่างนะทุกคน ผมก็ลืมกดดู หาก่อน ตึ๊ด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 เซตแต่งตัวไม่ใช่ใช่ปะไม่ใช่ดิ ไม่รู้นะผมได้อะไรผมจำไม่ได้นะทุกคน มันหายไปไหนไม่รู้นะ เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ อย่านะผมขออนุญาตดูแป๊บเช็คแป๊บ อ้าวมันหายว่ะทุกคน เรากดเข้าไปที่อันนี้ก่อน เมื่อกี้เหมือนผมได้นะทุกคนผมเห็นแบบแบบมันล็อกกุญแจด้วยนะ เออ เอาละครับผมได้อะไรไม่รู้มันล็อกกุญแจด้วยแล้วมัน หายไปไหนไม่รู้อ๋อ อยู่นี่นี่เองปะโท โจจดหมายนะคนนี่นี่นี่ แหวนนะครับแหวนอัญมณีสีม่วงอ่า ผมว่าแล้วผมได้เลยผมกดรับแป๊บนึงทุกคนโอ้ยกระเป๋ากระเป๋าเต็มโอ้โอเคครับแป๊บนึงผมขออนุญาต เอ่อตู้ไปรษณีย์ก่อน เก็บของก่อน ของไม่จำเป็นก็โยนเข้าไป โยนเข้าไป โยนเข้าไป โยนไป เนี่ย พี วี พี เนี่ยโยนเข้าไป นี่โยนเข้าไปดิ มีลาด้วย ไปเนี่ยพอประมาณนี้ ทำการ กดรับก่อนทุกคน ปึ๊บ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  ผมไม่รู้ว่า status เท่าไหร่นะเดี๋ยวผมขอดูเช็คก่อนแป๊บนึงทุกคน ผมก็อยากรู้ คุ้มไหมเนี่ยห้าสิบฟองผมเนี่ยโอ้โห สลิงดูดได้เยอะมากทุกคนดูสลิงดูดผมดิ มีเต็มบ้านแล้วเนี่ยเต็มคลังแล้วเนี่ย โอเคหมดแล้ว สลิงก่อน สลิงสลิงเล็กสลิงใหญ่ <laughs> อย่างเยอะทุกคนอ่ะ นี่นี่ ปึ๊บ อ่า status critical damage เจ็ดนะครับผมแล้วก็ เอส พี บวกสี่ร้อยนะครับผมทุกคน ของเป็นของใครอ่ะอ๋อ ก็ต้องทำการสุ่มอยู่ดีนะครับผมอ่ะ ก็ประมาณนี้ก็สามารถเอาไปขายได้นะครับผมตาม ช็อปร้านข้างนอกนะครับผมเป็นราคาเงินจริงได้แปลงเงินจริงได้นะผมว่านะ คร่าวๆก็จะประมาณ สามสี่ร้อยอ่ะประมาณนี้นะทุกคนก็พอได้อยู่นะครับอ่ะ ก็สำหรับใครที่อยากจะเปิดไข่ก็เปิดเหมือนผมได้นะครับผม แต่รอบนี้ผมเปิดแค่ห้าสิบฟองก่อนนะครับผมทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นผมเปิดร้อยฟองก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับทุกคนอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง HallCoolGamer กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me.